สวัสดีครับผมวิถีนายเสานะครับผมวิถีนายเสาวิถีคนในครัวนะครับผม วันนี้ก็จะพามาดูนะฮะพิซซ่ามาการิต้านะฮะ แต่นี้เอาชีสล้วนๆเลยนะครับผม เอาแต่ชีสล้วนๆเลยนะฮะไม่เอาผักไม่เอาอะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวไปดูกันครับผม ยิบทำอะไร กินมาม่าเอานี้พิซซ่า เอาจริงนี่กินเลย มาพี่น้องมา โอ้ ยอด พับสักหน่อยพับสักหน่อย อืมอร่อยซอสอร่อยมาก อันนี้ใส่เฉพาะซอสกับชีสนะฮะสุดยอดเลย อร่อยอร่อย เยี่ยม พิซซ่ามากาครับผม พิซซ่ามากาแต่ไม่ใส่ มะเขือเทศนะฮะ เอาแต่ ซอสกับชีส สุดยอดครับผมอร่อยอร่อย ชีสอร่อยมาก เหนียวนุ่ม โอเคครับผมคลิปนี้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ